สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองช่องนะครับ ช่องบ่นบ้าภาษาหนังกล้องบน
ครับ
<laughs> ช่องโอเคนิติเทพพี่โอ๋นิติเทพกล้องล่างนะครับ พี่โอ๋นิติเทพกับพี่โก้นะครับ
ครับ โก้แอดโก้บทบ้าภาษาหนังครับ
แอดโก้บ่นบ้าภาษาหนัง เราก็ตอนนี้เราคุยกันค่อนข้างประจำแล้ว เพราะว่าแอดโก้นี่แวะมาเยี่ยมเยียนโอเคนิติเทพอยู่บ่อยๆนะครับทั้งในเพจใน YouTube TikTok ด้วยป่ะ TikTok ด้วยนะ เล่นเล่นไหมฮะ
TikTok ผมเล่นไม่เป็นพยายามเล่นอยู่แต่เล่นยังเล่นไม่เป็นฮะตอนนี้ก็มี
เล่นไม่ค่อยเล่น ตอน
YouTube กับเพจเนี่ยที่เข้าไปบ่อย
อ๋อ TikTok ไว้มันเสถียรก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกให้เล่น เพราะว่าตอนนี้บางคลิปมี0วิว <laughs>
ๆอ่ะใช่ใช่ผมก็เจอครับบางคลิปแต่บางคลิปจะขึ้นบทจะขึ้นเอาขึ้นพรวดเลย
แปลกใจมาก ใช่ครับ
ก็เลยไม่รู้จะเล่นอะไรกับ TikTok
ก็เน้นไปที่ YouTube กับ
เพจ
เพจ Facebook ก่อนเพจพี่โอยังมีคนติดตามไม่ถึงพันเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
ฝากโฆษณาในเพจของ
อ๋อ
a g o ด้วยนะครับช่อง
ได้ได้ได้ยินดีเลย
เพจโอเคนิติเทพพี่โอ๋นิติเทพครับ
ได้ครับยินดีครับ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้เรื่องที่เห็นโปสเตอร์ ก็คือโปสเตอร์เขาแขวนอยู่ชั้น 2 นะเราก็เลยต้องแหงนกล้องนิดนึงนะครับก็เลยจะดูสัดส่วนเราลำบาก
ครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นเฟรมที่เรานั่งกันตำแหน่งแบบนี้เท่าไหร่นะครับ
ใช่ฮะ
แต่เราก็ดีไซน์ไงดีไซน์ภาพเหมือนกับหนังเขาอะหนังเขาดีไซน์ภาพเหลือเกินนะหนังของจอห์นวูครับ เรื่อง
มาด้วยอารมณ์คนโตมากับจอห์นวู
Silent Night เป็นหนังคริสต์มาสอีกเรื่อง
อ่าฮะ อืม
ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเป็นหนังคริสต์มาสพอ title ขึ้นแล้วก็ร้องเพลง Silent Night อ้าว วันนี้เราอัดเสียงเราบันทึกเราชมรอบสื่อมวลชนวันที่ 25 ธันวาคมพอดี
วันคริสต์มาสพอดี
วันคริสต์มาสพอดีก็ Merry Christmas คุณผู้ชม
อ่าใช่
ทั้งสองช่องด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขมาก
ใช่ครับ
ๆ ตลอดปีเลย แต่เราดูเรื่องนี้เราอาจจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ <laughs> หนัง
มัน
มันโหดมัน
โอ้โหจริงๆนะมันคอนเซปต์เพจผมเลยนะถ้าคุยเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่คุยแล้วมันจะกลายเป็นนั่งบ่นกันสองคนเลยเนี่ย
อื่น บ่นอ๋อชื่อเพจบ่นบ้าอยู่แล้วนี่เนาะ
<laughs> เพจคือบน เรื่องนี้คือเหมาะกับหนังบนเพจนี่จริง
นี่ บ่น บ้าหนังบ้าอะไรวะ อ๋อผม
เอาว่าเรามาคุยเรื่องงานเก่าๆของจอห์นวู
ครับเ
ที่คุยกับพี่โอไว้ว่าเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันในฐานะคนที่โตแบบจอห์นวู
ราต้อง พูด ใช่ครับ เราต้องพูดถึงสิ่งดีๆของจอห์นวูก่อน เพราะไม่เช่นนั้นแล้วถ้าคุณผู้ฟังรู้ปุ๊บเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงจะปิดคลิปเลย จะไม่ดูต่อว่าเราไม่ชอบเพราะอะไรแค่ บางคนก็แค่อยากรู้ว่าเราชอบไม่ชอบก็พอแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้เรามาคุยให้มันรู้จากผู้กำกับสักนิดนึงดีกว่าเพราะว่าจริงๆเขา
เรา ครับ พี่โอโตมากับหนังจอห์นวู
ใช่
ปี 1986 ยังเป็นนักเรียน ไม่ใช่นักเรียนก็มหาลัยแล้วแหละก็
อือฮึ อือฮึ
เรื่องโหดเร็วดี A Better Tomorrow นะครับ
เป็นชื่อบริษัททำหนังเรื่องนี้ด้วยขึ้นมาเลย
ใช่เรื่องนี้ขึ้นมาเลย
A Better Tomorrow
Company Limited อะไรเนี่ยแหละนั่นแหละครับ
Production อะไรเนี่ย
เป็น ส่วนค่ายใหญ่ในทุนผู้อำนวยการสร้างก็
แล้วเกต
Lionsgate นะฮะเจ้าของ
แล้วเกต
จอห์นวิกกับ Nobody ซึ่งนั่นก็เป็นหนังนักฆ่าเหมือนกันเขาโฆษณาภาษาไทยเลยว่าจาก
อืม ใช่ฮะ ผู้สร้างจอห์นวิก
ผู้สร้างจอห์นวิกเนี่ย
แค่คำโปรยผมนึกนิดนึงเลยนะแสดงว่าเขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวผู้กำกับจอห์นวูด้วยซ้ำนะถึงต้องใช้เอาจอห์นวิกขาย
ก็ เขาต้องเอาจอห์นวิกมาขายเหนือจอห์นวูอ่ะ
อืมเรา
เพราะว่าจอห์นวูหายไป20 ปีแล้วไง
เป็นผมเป็นจอห์นวูผมก็แอบน้อยใจนิดๆเหมือนกันนะนะ
เขาในเมืองนอกคงไม่ได้ใช้อย่างนี้เพราะว่าบ้านเราบังเอิญมาตกอยู่กับค่ายไทย
<laughs> อืม
เนรมิตฟิล์มเขาอาจจะเนรมิตคำโปรยใหม่ก็ได้
เขาคิดว่าจอห์นวิกมันน่าจะขายได้ดีกว่า
ครับ
อืม
แต่เรื่องนี้น่าจะเป็นคนละจักรวาลกันเพราะว่าเราดูแล้ว จอห์นวิกมันไม่มีตำรวจเนาะ
อืมจอห์นวิก
มันเป็นโลกของนักฆ่าเลยโดยตรงที่
จักรวาลตำรวจจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่โผล่มาแล้วเหมือนกับไม่ยุ่ง
ไม่มี
ขอไม่ยุ่งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เหมือนกับว่ามันเป็นโลกเป็นจักรวาลของนักฆ่าโดยตรงนะครับไม่เหมือนกับเรื่องนี้ที่มันยังพอมีขื่อมีแปรบ้างและไอ้ตำรวจบ้าคนนี้แบบว่าขออนุญาตใช้คำว่าบ้าหน่อยนะตามชื่อเพจเนี่ย
อืม อืม <laughs>
คือ ปีหนึ่งที่ผ่านมาตำรวจเท่มากครับตำรวจคือคิดคัดดี้นี่พระเอกชื่อโจคินแมนจากเรื่อง Suicide Force นะครับ
อืม
แล้วก็เคยเล่น RoboCop ก็ดูแค่นั้นแหละนะครับเรื่องอื่นพี่ไม่ได้ดู
อ่าฮะ
ก็แต่ว่าไอ้ตัวพระเอกที่ตอนหลังพี่จินตนาการให้มันเป็นคู่จิ้นกันนะฮะ
ใช่ อือฮึ
<laughs> มันคงไม่ใช่หนังโว
มัน มันเหมือนกับว่าตัวจอห์นวัวเขาจะถนัดหนังที่
คู่หู
คู่หูมิตรภาพเหมือนตอนหนังโหดตัดโหด The Killer นั่นก็ทำมาดีมากเลย
อ่า ครับ อ่า
คือฝั่งหนึ่งเป็นนักฆ่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นตำรวจแต่สุดท้ายก็มามีจุดหมายเดียวกันแต่ด้วยความที่มันปูมันน้อยไปหน่อยอ่ะ
ครับ อ่า ฮะ ครับ
หรือเปล่าเรื่องเนี้ยมันก็เลย
นั่น
มันไปไม่ถึงจุดแบบนั้นนะไอ้จุดที่ว่าเฮ้ยสุดท้ายมิตรภาพด้วยกันแล้วก็มาร่วมกันฆ่าหัวหน้าแก๊งฆ่าตัวหัวหน้าใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
มันก็เลยไม่ถึง
นักแสดงที่เป็นตำรวจคือคิดคัดดี้เป็นนักร้อง ฮิปฮอปแรป
อืม
ซึ่งพี่โอชอบเขามากแล้วก็ฉากยิงปืนในเรื่องนี้เขาเท่กว่าพระเอกอีก
อืมอืมได้อยู่ได้
นะครับเท่มาก คือสงสารนะคนเป็นนักร้องเป็นศิลปินแล้วมาแล้วไม่ได้ร้องเพลงนอกจากไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้พูด
พูด <laughs> คือ
<laughs> ไม่ได้พูดเลย
มันก็เข้าใจอีกแหละเข้าใจว่าจอห์นวูเขาพยายามจะถ่ายทอดหนังเรื่องนี้ด้วยการแบบใช้ภาพเล่าเรื่อง
เอาศิลปินมาใช่
ไม่ให้มีบทพูดเลยเพราะว่าไหนๆพระเอกโดนยิงตั้งแต่ต้นเรื่องว่าคือเราอันเนี้ยไม่ได้
ฮะ
spoil นะเพราะมันอยู่ในเรื่องย่ออยู่แล้วว่า
ครับ แต่เขายังมีลูกกระเดือกอยู่นะ
คือเขา
เขาน่าจะเอาลูกกระเดือกออกไปเลยเนาะ
บอกมาตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วว่าพระเอกอาจจะพูดไม่ได้ทั้งเรื่องแต่เราไม่คิดว่า
อืม ใช่ครับ
นอกจากพระเอกจะพูดไม่ได้แล้วทั้งเรื่องคนอื่นก็จะไม่พูดด้วยเลย
อืม
พูดน้อยมากมันก็เลยแบบอึดอัด
มันเป็นหนังใบ้ครับเรารู้สึกเหมือนดูละครใบ้นี่ที่จริงเรากะว่าจะอวยจอห์นวูก่อนเราเริ่มจะไปบ่นห <laughs> นังเรื่องนี้แล้ว
เอาดึงกลับมาจอห์นวูฮะดึงกลับมาจอห์นวูกันอ้าวพี่โอรู้จักกับ
ดึงกลับ มาจอห์นวูแต่ก็คงจะดึงได้นิดนึงพี่โอบอกว่า
คนเร็วดี
โหดเร็วดีนะครับตอนนั้นปี1986มันก็กี่ปีมาแล้วเกือบ40ปีแล้วนะ
อ่า อืมผมก็รู้จักกับจอห์นวูต้องประมาณนั้นเหมือนกันนะฮะ
โอ้ คนดูรู้อายุเราหมดเลยนะเนี่ย
เอามันไปเร็วๆเลยเอาพี่โอชอบโหดเร็วดี
เอาข้ามข้าม อันนั้นหนังจีนแล้วตามมาหนังฝรั่ง
ผม ผมไม่ชอบโหดตัดโหดให้ผมจะชอบโหดตัดโหดแล้วก็
อ๋อหนังจีนก่อน
The Killer แล้วก็ที่ชอบมากๆก็ตีแสกตะวัน
อ๋อ
เป็นความพลิ้วของโจหวนฟ้าเลลี่จางแล้วโจชูหง
อัน นี้สมัยยุคฮ่องกงเฟื่องฟูเลยนะเนี่ย
ใช่
นะ
จงชูหงนี่นางเอกในดวงใจผมเลยมันก็เลยชอบตีแสกตะวันก่อนที่เขาจะข้ามไปฝั่งฮอลลีวูด
ครับ อ่า พอฮ่องกงโดนอังกฤษเข้ามา
อืม
เออไม่ใช่อังกฤษออกไปไม่ใช่อังกฤษเข้ามาจีนเข้ามานะครับพุ่งกับดาราจีนก็กระจายไปฮอลลีวูดเยอะพอสมควรแล้วจอห์นวูก็มากับเรื่อง
อืม
Broken Arrow Hard Target ก่อ น
Hard Target ก่อน
ฌองคลอดแวนแดม
ฌองคลอดแวนแดมเป็นคนชวน
ครับ
จอห์นวูมาทำหนังที่
อืม
ฮอลลีวูดก็เลยได้ทำทา
ก็ พอจะมีรัศมีอยู่พอสมควร แต่มาเด่นเอา
ใช่
Broken Arrow เพราะว่าได้จอห์นทราโวลตาตอนนั้นเรายังบ่นอยู่ยังบ่นเลย เฮ้ย จอห์นทราโวลตาพระเอกมาเป็นผู้ร้ายคริสเตียนสเลเตอร์เป็นพระเอก
ใช่ใช่
แต่หนังมันก็สนุก
สนุกก็สนุกแล้วก็
อืม มาเฟื่องฟูสุดๆ คือ Face Off
Face Off ก็ยังเอายังติดใจจอห์นโทรต้า
อย่างเท่ครับ
ตามจอห์นโทรต้ามา
แล้วก็สร้างชื่อให้นิโคลัสเคจด้วย
ใช่ตัวหนังนี่สนุกมากเลย
นะครับ peak ทั้ง peak สุดๆ ของทั้ง 3 คน ทั้งเคจทั้งทราโวลตาทั้งจอห์นวูเลย
อืม
สุดๆ ในสมัยนั้น
มันครบเครื่องไหม
ครบเครื่องสุดๆสุดๆครับ
บทมันก็สนุกเพราะบทมันเฉือนเลยเฉือนคมการแสดงของดาราซึ่ง big name ทั้งคู่แล้วพลังดารามันได้ทั้งคู่
ใช่ อ่า
พอมาเจอการกำกับที่มีสไตล์ที่แบบโอ้โหมันสนุกอ่ะมันก็เลยมันกลายเป็นครบเครื่องไปซะทุกอย่างสำหรับ Face Off
อ่า ตอนนั้น ครับ ตอนนั้นพี่โอทำหนังสือนิตยสาร บันเทิงแล้วแล้วพี่โอก็อ่านบทรีวิวของ
อือฮึ
Face Off แล้ว ตอนนั้นน่ะนักวิจารณ์เริ่มจะบ่นจอห์นวูแล้วว่าเขามีสไตล์นกพิราบสไตล์
อืม
slow motion
อืม
สไตล์ซึ่งเราหลังจากนั้นพอเราพิจารณาไปดูที่หนังจอห์นวูทุกเรื่องเราก็เห็นว่ามันจริง
จริง
นะครับไอ้เรื่องนี้ก็มีนก แต่มันนกอะไรไม่รู้พี่โออ่านในมันนกแก้วนกขุนทองแต่ว่าก็
แต่เป็น <laughs> นกแก้ว นกแก้ว เหมือนเขาจะสื่อตัวที่พระเอกวันตอนที่พูดไม่ได้อะแล้วเอามาเป็นนกแก้วแทนที่จะเป็นนกตอนแรกเห็นนกบินโฉบมานะผมนึกในใจเฮ้ยมาแล้วเว้ย
ใช่ ก็คือ อ่า <laughs> มีนกอีกแล้วเหรอนกอีกแล้ว
พอมาเกาะปุ๊บเอาไม่ใช่
เออฉากรถชนวัตถุก็จะมีแหม slow motion มีน้ำกระจายขากคนต่อสู้กันกระจกแตกก็แหม slow motion กระจก
แต่กลายเป็นเชื่อไหมพี่โอกลายเป็น slow motion ของจอห์นวูอะ
ครับ
กลายเป็นดูดีไปเลยนะถ้าพี่โอไปดู
มันเป็นสไตล์
Rebel ล่าสุดที่เขาบ่นกันเยอะแยะไปเลยว่า
ครับ
แซ็กสไนเดอร์มันจะ slow motion ไปถึงไหนกลายเป็นจอห์นวูนี่ธรรมดาไปเลย
อ๋อ จอห์นวูเขาเก่งเรื่องนี้อยู่แล้ว เราต้องยอมรับว่างาน ด้านภาพ นอกจากภาพแล้วก็นอกเสียงด้วยถึงเรื่องนี้จะไม่ได้พูดนะครับ
อืม
แต่เสียงดนตรีประกอบเนี่ยยอดเยี่ยมมาก
ใช่ใช่
มันเหมือนพี่โอดูแล้วพี่โออยากจะบอกว่าเรื่องนี้ดูแล้วรู้สึกเหมือนดูหนังขาย เหมือนที่เราเวลาเราดูหนังฟอร์มยักษ์ใน IMAX นะครับ มันจะมีหนังตัวอย่างที่แบบว่า
อืม
ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยมีรถวิ่งมีคนสู้กับสัตว์ประหลาดมีอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นหนังโฆษณาระบบเสียงระบบภาพอะ
ใช่ฮะ
แต่มันยาวมากมัน1 ชั่วโมง 44 นาที
มันคือถามว่าดีไหมผมมองมุมหนึ่งนะมันก็ดีแหละแต่เพียงแต่ว่าใครบอกว่าหนังทั้งเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดอ่ะมันไม่ไหว
เออ มันเหมือนเราดูหนังโฆษณาก่อนหนังจริงที่ยาวยาวมากยาวจนบางทีแล้วก็พี่โอก็ต้องเชื่อมจิตเลยครับ
เออ
<laughs> โอ๊ย
<laughs> ถึงกับเชื่อมสิเออเมื่อไหร่จะเข้าเรื่อง
ถ้าจะไปถามจอห์นวูว่าอะไรเนี่ยกลับมาทำไมฉันลืมเธอไปหมดแล้ว 20 ปีผ่านไป
จริงๆมาดูจอห์นวูนี่ผมว่า slow กำลังสวยนะเรื่องเนี้ย
เขารักษาระดับภาพเสียงของเขาได้คงที่
อืม
นะครับเพียงสิ่งแต่สิ่งที่แย่ของเรื่องนี้มันคือเนื้อเรื่องเท่านั้นเองมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมัน อย่างที่เราบ่นกันก่อนที่เราจะมาคุยนะครับก็ขอย้อนถึงคำที่เราบ่นก็คือว่าพระเอกมันเป็นใคร
เนี่ย
พระเอกมันเป็นใคร
มันไม่มีแม้กระทั่งการปู
คือจอห์นวิก nobody เนี่ยมันยังเป็นนักฆ่ามาก่อนเป็นทหารเป็นคนที่ใช้อาวุธมีทักษะมีฝีมือมีศิลปะการต่อสู้มาก่อน
อืม อันนี้พระเอกเป็นช่างไฟฟ้า
แล้วมันใช้แบบว่าพัฒนาตัวเองภายใน1 ปีเพื่อจะฆ่ามันให้หมด
เขาหมกมุ่น
อ๋อ หมกมุ่นหมกมุ่นแท้
กับการแก้แค้นสุดๆใช้เวลาปีหนึ่งหมกมุ่นจนกระทั่งไม่สนใจ
ภรรยา
เมียตัวเองเลยซึ่งเฮ้ยโอเคลูกตายไม่ว่ากันตามเนื้อย่อที่บอกแต่อย่างน้อยเขายังมีเมียนะ
ครับ อืม
คือเขาเหมือน มันก็มีใช่ไหมคนประเภทนี้หมกมุ่นจนไม่ได้มองสิ่งรอบข้างเลยสุดท้ายผลลัพธ์ออกมามันก็
เออ ใช่ครับ
หดหู่แบบที่ในหนังต้องการให้เป็นนั่นแหละ
เนี่ยแหละ พี่โอมีเรื่องจะตำหนิก่อนที่จะดูเรื่องนี้2เรื่องซึ่ง
อืม
กะว่าถ้ามาดูหนังแล้วอาจจะลบล้างคำตำหนิที่เราคิดไว้ล่วงหน้าได้
อืม
เรื่องแรกก็คือมันจะมีฉากพระเอกเล่นกับลูกเมียในสนาม
อ๋อใช่ฮะ
นั่นแหละครับแล้วก็ถูกยิงแล้วลูกเสียชีวิต
ลูก อืม
มันเหมือน Face Off เลยอ่ะ
ฉากเปิดเรื่องของ Face Off ที
มันเหมื่อนจอห์นทราโวลต้าเล่นกับลูกแล้วลูกโอ้กอดลูกไว้แล้วแต่ยิงกระสุนไปโดนลูกทะลุตัวเองไปโดนลูกฮะอันนี้เหมือนเลยอันนี้คนละลูกกันลูกตายไปแล้วอันนึงแล้วอีกอันนึงเจาะคอนี่คนละลูก
ใช่ อืม
นะครับจนลูกตายนี่โดนใครยิงก็ไม่รู้มันถึงหนังเลยต้องฆ่าให้หมด
อืม อืม
ระหว่างมันเป็นการสู้ระหว่างสองแก๊งแล้วบังเอิญโดนลูกหลง
สองแก๊งใช่
นะครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมากูจะฆ่าหมดให้หมดเลยก็เหมือนชื่อเรื่องที่บอกแหละยิงแม่งให้เฮี้ยนก็คือไปลุยหมดเลย
อ่า ครับ อันนี้พี่โอขออนุญาตไม่พูดชื่อภาษาไทยเพราะว่านโยบายช่องพี่โอไม่พูดคำหยาบนะครับ
โอ๊ยมันไม่มันจะมีนอนหนูอยู่ไงถ้าไม่มีนอนหนูเนี่ยเป็นเรื่อง
พี่โอเห็นว่า มัน
<laughs> ถ้าไม่มีนอนหนูเป็นเรื่อง
เขาตั้งใจ ค่ายหนังเขาตั้งใจที่จะหยาบคายนะครับอย่างคำว่าเฮี้ยนเฮี้ยนนี่มันมีนอหนูอันนี้โอเคมีนอหนูนะครับ
อืม อืม ยังมีนอนหนูก็ยังโอเคไงแต่อย่าให้นอนหนูหายแล้วกัน
แต่ ไอ้คำว่า แมร่งเนี่ยแมร่งพี่โอไม่พูดคำหยาบนะเพราะว่าพี่โอเห็นว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องตั้งชื่อหนังให้หยาบคายอ่ะ
<laughs>
หนังมันมีความโหดมีความ dark มีความ มีความต่ำของมันอยู่แล้ว <laughs> นะครับ
มันจะพยายามตั้งเหมือนในเรื่องนี้ไหมมันมีอยู่เรื่องหนึ่ง Shoot 'Em Up อะ ไอ้นั่นชื่อไทยว่าอะไรนะ Shoot 'Em Up
อะไร แม่มเลยอะไรนั่นแหละยิงแม่มเลย
อะไรสักอย่าง ยิงอะไรสักอย่างคือ
แต่ว่าภาษาอังกฤษเขาไม่ได้หยาบไง
Shoot 'Em Up
Shoot 'em up ก็ ยิงมันให้หมดก็คือถ้าแปลอันนี้
เออ
Silent Night ก็คือคืนเงียบเราแปลเป็นคืนไร้เสียงก็ได้นี่ เนี่ยเรามี A Quiet Place ดินแดนไร้เสียง
อ่าฮะ
ดังมาก
อ่าฮะ
เรามีหนังเกาหลี นักฆ่าไร้เสียง
อืม
ดังมากเราใช้คำว่าไร้เสียงในหนังที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยดังทุกเรื่องแต่เรื่องนี้ตั้งใจจะไม่อยากดังแบบนั้น
อืม อืม
เรื่องนี้ก็เลยเอาคำหยาบมาใช้ซึ่ง บางทีพ่อแม่ผู้ปกครองที่เขารักลูกไม่อยากให้ลูกสัมผัสกับสิ่งที่ไม่เป็นมงคลทั้งหลายเขาก็อาจจะห้ามไม่ให้ลูกดูพี่โอก็คงห้ามเหมือนกันนะครับเรื่องนี้บอกอย่าดูแม่ร่งเลยลูก
อืม <laughs> ก็อ่านชื่อภาษาอังกฤษไปก็ได้ฮะ Silent Night ซึ่ง
นะ Silent Night หนังคริสต์มาสนะ
อืม
นั่นแหละพี่โอก็บ่นเท่านี้แต่ภาพยังพี่โอยังมีติดใจอีกนะ บางทีภาพเขาก็สไตล์ไปหน่อยอย่างเช่น ทำไมต้อง close up นางเอกแล้วก็นิ่ง แล้วก็
ลีลา
พักหนึ่งเดี๋ยวมา close อีกแล้ว3ทีเนี่ย เพื่ออะไร
ลีลาลีลาแล้วก็ลวดลาย
แล้วก็ ฉากฝึกซ้อมของพระเอกก็ยาวประมาณชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> อืม
ฮะแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งเราก็นึกว่ามาเจอไอ้คนแรกพระเอกก็สู้ไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่าก็ยังดีมีพัฒนาการนะครับ
อืม
ก็ มันพี่ว่ามันจะสนุกไหม
สรุปนี้พี่โอ๋บ่นล้วนๆเลยนะเนี่ย
พี่โอก็ชมนะชมสไตล์จอห์นวู
<laughs> บ่นบ้ายิ่งกว่า เพจผมก็อีกนะ
ชมอยู่นะ
เออ
ก็คือในดูคะแนนมาก่อนแล้วครับเรื่องนี้ทำรายได้ไปแล้วประมาณ10 ล้านทั่วโลกนะครับน้อย
อืม
ถือว่าน้อยแต่คะแนนน่ะไม่ได้ต่ำมากคะแนนยังเกิน5ทั้งเว็บมะเขือทั้ง
น้อย
IMDb ทั้งนักวิจารณ์ทั้งประชาชน
ก็คือเกินครึ่งมานิดๆหน่อยๆใช่เกินครึ่งมานิดหน่อยก็คือประมาณว่าหนังมันกลางๆพอดูได้แหละไม่ถึงกับแย่เลย
เกินครึ่งแต่ไม่ถึง6 นะ คือถ้าพี่โอให้คะแนนพี่โอก็เกรงใจจอห์นวูเพราะว่าพี่โอยังรักเคารพจอห์นวูจาก Face Off จาก Hell เร็วดีอยู่นะครับสองเรื่องนั้นเป็นที่สุดเพราะฉะนั้นพี่โอก็จะไม่ให้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั้ง4สถาบัน4ฝั่งพี่โอให้6ครับ
อืม อืม อืมใกล้เคียงผมก็ให้ประมาณนั้นแหละผมให้หกแต่หกข้างเดียวนะไม่หกสองข้าง
อ๋อ
<laughs> ถ้าหนังเยี่ยมนี่จะหกสองข้างอันนี้หกข้างเดียว
อ๋อคือครึ่งครึ่งกลาง
คือ ที่ยังคงชอบอยู่ก็โอเคเรื่องงานภาพเรื่องสไตล์การลีลาอะไรต่างมันสนุกแหละแต่ที่มันขาดไปเลยจริงๆอย่างที่ไปบอกว่า
อืม
บทมันคือเขาต้องการจะใช้งานภาพในการเล่าเรื่องแต่ที่ว่าเราเนื้อเรื่องมันน้อยเกินไปมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันอึนนั่งอึนไปหมด
อืม แล้วการเลี่ยงคือเขาตั้งโจทย์ให้ตัวเองไปว่าเรื่องนี้จะไม่พูด
อ่า
แต่เขาแก้ไขด้วยการให้พิมพ์แทน มันก็เหมือนกันนะมันเป็นการสื่อสารชนิดหนึ่งซึ่งถ้าเอาจริงถ้าเราดูละครใบ้
อืม
พิมพ์ก็ต้องไม่ได้พิมพ์ก็ถือว่าไม่ผ่านนะถ้าจะมีบทพิมพ์หรือว่ามีชูซับไตเติลเนี่ยถือว่า ไม่เก่งไม่เก่งพอ
เรียกว่ามันเขาเอาไอ้เรื่อง
ถ้าเขาจะเล่าด้วยภาพจริงๆเขาต้องไม่มีตัวอักษรเลย
เขาเอาเรื่องเนี้ย มาปกดดันตัวเองซะมันทำให้กลายเป็น
ครับ
จุดอ่อนของหนังไปเองซะเองเลยแทนที่จะเป็นจุดเด่นว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้ใช้วิธีการเล่าเรื่องด้วยภาพนะแทนที่จะเป็นจุดเด่นแต่กลายเป็นว่าไอ้ตรงเนี้ยกลายไปเป็นจุดที่มาฆ่าเขาเอง
อ่า เออ พอขึ้นพิมพ์แชทมาพี่โอก็ นี่เหรอทางออกมันแล้ว
เออ อืม
ตัวละครที่ควรจะพูดได้ก็ไม่พูดอ่ะ
อืม
นางเอกพูดแค่ it's okay พระเอกตัวโกงตัวร้ายก็พูดแค่แบบว่าคำหยาบคายตำรวจที่นักร้องแท้ๆไม่พูดเลย
<laughs> แล้วเอานักร้องมาทำไมไม่ให้พูดไม่อะไรไม่ให้ได้โชว์เสียงเลยเออมาโชว์ท่าทาง
<laughs> น่าสงสารจริงๆเลย ครับ ก็ สรุปว่ามันดีที่ภาพดีที่มันมีภาพสวยๆเยอะนะ
งานภาพยังสวย
มีมุมสวยๆ
งานภาพก็ยังโอเคถือว่า
มี ดนตรีประกอบ
ภาพ
ก็คือ เรื่องนี้พี่ว่ามีพากย์ไทยไหม ถ้าพากย์ไทยเนี่ยคนแปลบทพากย์กับนักพากย์จะได้ค่าตัวเท่าไหร่ เป็นเราเราให้500 <laughs>
<laughs> ทั้งเรื่องพูดไม่กี่คำ <laughs> เอ อ
น่าจะไม่จ้างพากย์ไทยนะครับ
อืมอืมอืมโอเคโอเคฮะ
ก็
แต่ก็ดู
ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กชวนพี่โอมานั่งเขารู้ว่าพี่โอจะอาจจะรู้สึกไม่ดีเขาเลยให้ที่นั่งดีให้เบาะหนัง นอนสบายเชื่อมจิตสบายเลย
อ๋อ ผมต้องขออนุญาตขอบคุณค่ายเนรมิตแล้วกันที่เป็นคนเชิญให้ผมมาชมหนังเรื่องนี้
ครับ อืม
ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะเพียงแต่ว่านั่นแหละ
ชอบครับชอบแต่
เสียดาย
ก็ชอบประมาณนี้
เออชอบแต่ว่าแอบเสียดายแอบเสียดายที่ว่าเขาไม่น่าจะไป
ไม่ได้ ครับ
ใช้คำว่าจะไม่มีบทพูดเลยมาตีกรอบตัวเองทำให้กลายเป็นเนี่ยกลายเป็นทำร้ายหนังโดยที่ไม่รู้ตัวกลายเป็นทำร้ายหนังโดยที่ไม่รู้ตัว
ไม่ควรไม่ควร ไม่ควร มันเหมือนอะไรผมพี่โอรู้สึกเหมือนตอนทอมแฮงค์บอกว่าแสดงคนเดียวเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยตอนนั้นพอเราดูเราก็รู้สึกว่า
อืม
มันตั้งใจเกินไปอ่ะตั้งใจที่จะให้เห็น
อ๋อแคสเวย์
ใช่ครับ Castaway ก็คือหนังที่ตั้งโจทย์มาผูกมัดตีกรอบตัวเองแล้วเนี่ย
อืม อืม
แล้วพอทำแล้วเรารู้สึกว่ากลายเป็นฉากนั้นกลายเป็นฉากน่าเบื่อไปเลยเรื่องนี้บอกว่าจะไม่พูดไอ้การไม่พูดเป็นเรื่องอึดอัดน่าเบื่อไปเลยก็
อืม กลายเป็นไม่พูดแล้วแต่สนุกอ่ะต้องทำแบบนี้ป่ะทอมแฮงค์กันผมพอพี่โอพูดถึงทอมแฮงค์นึกถึงอีกเรื่องเหมือนกันทอมแฮงค์พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยพูดน้อยมากแต่หนังสนุกเพราะคนอื่นก็ยังปล่อยฟรีพอคนอื่นปล่อยฟรีอะมันก็เลยมีอารมณ์อื่นเข้ามาช่วยพยุงหนังด้วย
อ่า ครับ ใช่ ใช่
เทอร์มินอล
อ๋อ
ใช่ไหมฮะทอมแฮงค์พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดได้แต่ภาษาบ้านตัวเองเขาพูดน้อยมากแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาปล่อยให้บรรยากาศรอบข้างอะฟรีเป็นปกติ
ครับ อืม ครับ
มันก็เลยมันทำให้เอื้อหนังไปเออหนังมันยังสนุกแต่เรื่องเนี้ยพอไปตั้งกฎว่าพระเอกพูดไม่ได้
เรื่องนี้ อ่า
คนอื่นก็เงียบไปด้วยแล้วมัน
เอาจริงแล้วไปกล่าวคนอื่น
อึดอัด
บ้างแล้วก็ทำเรื่องให้มันกระชับบ้างมีมุกตลกบ้างมันจะดีกว่านี้เยอะเลย
ใช่ มันจะช่วยดูมันจะช่วยหนุนหนังขึ้นมานี่มันกลายเป็นบอกไป
ใช่ครับ ตอนดู Face Off กับโหเร็วดีมันก็ไม่เครียดเท่านี้นะ มันทั้งที่มันโหด
อันนั้นเขาปล่อย
จัดๆเลยนะ
อันนั้นเขาปล่อยฟรีให้ตัวละครได้พูด
แต่มันกระชับ อืม
อะไรนะอาหมาว่ะอาหมาอาหมาสักอย่างในโจรฟ้าโอ้เดินเรื่องเร็วแน่นอนโอ้ยเลลี่จางนี่เรียกน้ำตาเลย
เดินเรื่องเร็ว เดินเรื่องเร็วสนุก นี่ อะไรฝึกยิงปืนอยู่นั่นแหละฝึกใช้มีดดู YouTube นะ <laughs> โอ้ย
<laughs> ดูใช้ด้วยฝึกมีดจากการดู YouTube ฝึกยิงปืนจากไอ้ที่ หัดสนามยิงปืน
ครับ
แล้วก็เก่งขึ้นมาได้มันก็เลยแปลกๆไปสักนิดนึง
นั่นน่ะสิ
อืม
อ่ะพี่โอ
พูดถึงพูดถึงมันขาดไปหมดเลยเนาะตอนโหดเร็วดีเขาก็มีความรู้สึกไอ้นั่นเป็นเรื่องของพี่น้อง
ครับ
ที่พี่เป็นโจรแต่น้องดันเป็นตำรวจ
ใช่
แล้วพี่ก็ทำทุกอย่างเพื่อน้องนั่นแหละแต่น้องไม่เห็นเองโอ้ยนั่นเรียกเป็นหนังบู๊ที่เรียกน้ำตาได้ด้วยซ้ำมาคิลเลอร์ก็เป็นเรื่องของมิตรภาพ
ครับ
แต่ไอ้เรื่องนี้พูดอะไรมันหมกมุ่นเรื่องการแก้แค้นอย่างเดียวอะ แล้วตัดตัว
สงสารเมีย
ตัดเออสง เหมือนกันฮะยิ่งฉากสุดท้ายฉากจบยิ่งแบบ
สงสารเมียมาก
โอ้โหมึงทำอะไรมึงไม่ได้คิดถึงเมียเลย
เออ
ตอนจบนี่คือสงสารเมียจบยังไงต้องไปดูเอง
เอ๊ะลูกเมียเขาดูเป็นคนอินเดียป่ะ
มันก็เลย
มันดูหน้าออกเอเชียนะ
ออกออก ออกเอเชียออกแนวนั้นนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้
ดูอินเดีย เห็นมีคนขับรถของผู้หญิงเป็นคนอินเดียอันนี้ใช่ลูกออกมาก็น่าดู
อืม
อาจจะเอาไปทางแขก
ก็นี่อ๋องั้นก็พอเดาออกแล้วว่า ข้อพลาดเรื่องใหญ่ของเรื่องนี้คือมันไม่มีเรื่องราวแบบที่จอห์นวูเคยทำอ่ะไม่ว่าเรื่องราว
ไม่มีเรื่องราวนางเอกเป็นใคร
พี่น้องมิตรภาพเป็นเพื่อน
พระเอกเป็นใครไม่รู้เลย
เอา Face Off ยังเป็นเรื่องราวของสองฝั่งเขาจะมีเรื่องราวของสองฝั่งตลอด
ครับ นี่เรื่องราวของชาวแก๊งเราก็ไม่รู้
เออ
อะไรเลย
ยิ่งตอนกลับมาที่หยุดจากฮอลลีวูดไปแล้วกลับมาเมืองจีนมาทำโจโฉก็เป็นเรื่องราวของขงเบ้งกับใคร
โอ้นั่นเล่าละเอียด
จูล่งคือหรือที่เก่งเหมือนกันอีกคนนึง
จูล่งโจโฉแตกทัพเรือใช่ไหม
อ่าใช่เป็นขงเบ้งกับอีกจิวยี่ที่เหลียงเฉวยเล่นคือต้องมีเรื่องราวของสองฝั่งให้เราได้แบบชั่งน้ำหนักกันบ้างแต่เรื่องนี้ไม่มีเลย
ครับ
<laughs> หายไม่มีเลยเลย
ไม่มีอะไรดู เราดูความหมกมุ่นของพระเอกนะครับ
อืม
ก็ จะว่าสนุกก็ สนุกบางส่วน ส่วนใหญ่ไม่สนุก <laughs> พี่โอพูดมากเกินไปแล้วนะคลิปนี้พี่โอว่าแต่ว่าพี่โอยังมีสิทธิ์ที่จะใช้
โอ้โหคลิปนี้มาด้วยความอัดอั้นตันใจที่นั่งอยู่ในโรง
M Pass ดูอีกรอบหนึ่งอาจจะสนุกขึ้นก็ได้
อืม
เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์อีกรอบหนึ่งนะครับแต่อาจจะรอให้หนังเข้านานๆสักอาทิตย์หนึ่งไปแล้วก่อนเพราะว่าถ้าดูวันพฤหัสนี้เลยพี่โอคงจะเชื่อมจิตอีกแล้ว
<laughs>
นะ
โอเคครับพรุ่งนี้
ขอบคุณพี่โก้ที่ชวนมาคุยคลิปเดียวกันนะครับเพราะว่าเราไม่อยากคุยสองครั้ง
อืม แต่คุยครั้งเดียวนี่ก็ยาวเหลือเฟือเลย 20 กว่านาทีแล้วได้นะเนี่ยนานนานมากเลยเนี่ยนานมากเลยนะฮะ
<laughs> เรามีความเห็น เห็นเหมือนกัน โอ้ยพอเถอะ นานมากแล้วครับ งั้นเท่านี้ดีกว่า
ครับขอบคุณสำหรับสถานที่นิดนึงที่ให้
ครับ ครับขอบคุณ Major Cineplex
ใช่เมเจอร์รัชโยธินวันนี้เรามาที่รัชโยธิน
ก็ ครับ มีป้ายนี้มาให้เราทำคลิปได้ง่ายพี่โอไม่ตัดต่อแล้วนะพี่โอลงอย่างนี้เลย
โอเคโอเคโอเค
นะขอบคุณพี่โก้ถ้าพี่โอกับพี่โก้มีอะไรผิดพลาดพูดอะไรข้อมูลอาจจะผิดบ้างหรือตะกุกตะกักอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับพบกันในคลิปอื่นๆนะแล้วเราเดี๋ยวเราเจอกันคลิปอื่นบ้าง
ได้ครับ ได้ครับได้ครับโอเค
ครับ ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> บ่นจริงๆวันนี้บ่นล้วนๆเลย